สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรายังเรียนรู้เรื่องกล้วยกล้วยอยู่นะคะ นี่ครูตองมายืนอยู่ตรงต้นกล้วย เราเรียนรู้ไปแล้วลักษณะของต้นกล้วย มีลำต้น มีใบ มีดอกหรือปลีนั่นเองนะคะ แล้วก็มีผล แล้วก็วันนี้ครูตองไม่ได้มาเพียงแค่ มันให้เด็กๆดูต้นกล้วยนะคะ วันนี้ครูตองจะพาเด็กๆไปวาดส่วนใดส่วนหนึ่งของต้นกล้วย นั่นก็คือวาด รูปกล้วยนั่นเองค่ะเอาละค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆไปวาดรูปกล้วยนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเด็กๆ หยิบใบงานแผ่นนี้ขึ้นมาเลยค่ะ สีค่ะ ดินสอค่ะ พร้อมแล้วมาค่ะเด็กๆ ไปวาดพร้อมกับคุณครูตองค่ะ ค่ะเด็กๆ อย่างที่ครูตองบอกนะคะ วันนี้ครูตองจะพาเด็กๆ มาวาดภาพส่วนประกอบของ กล้วยกล้วยเรานะคะ วันนี้ครูตองจะพาเด็กๆ มาวาดส่วนของลูกกล้วยค่ะ เป็นผลของกล้วยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราหยิบกระดาษแผ่นนี้มาได้เลยค่ะ ใบงานแผ่นนี้นะคะ เด็กๆ จะเริ่มวาดแล้วนะคะ เด็กๆวาดไปพร้อมกับครูตองเลยนะคะ ค่อยๆวาดไปค่ะครูตองเชื่อว่าเด็กๆก็ทำได้เช่นกันค่ะ เส้นกลางตรงนี้ครูตองจะทำเป็น ตรงหัว ตรงเหลี่ยมมุมนะคะ นี่ลักษณะของกล้วยครูตอง จากนั้นเสร็จแล้วเรามาทำอะไรนะคะ ระบายสีกล้วยของเด็กๆสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีเหลืองนั่นเอง บางคนอาจจะสีเหลืองผสมกับสีเขียวหน่อยๆใช่ไหมคะ อ่อนๆนะครูตองจะลงมือระบายสีแล้วนะคะ เด็กๆระบายสีไปพร้อมกับครูตองเลยค่ะ ค่อยๆระบายไปนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบค่ะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆลูก ค่อยๆลากเส้นไปเรื่อยๆ นี่นะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เอาให้เข้มๆเลยค่ะลูกระบายให้เข้มๆกดสีนิดนึง ตรงไหนยังไม่เข้มเราก็ค่อยๆระบายไป นะคะ จะผสมสีเขียวอ่อนๆก็ได้เพราะว่าบางลูกก็ยังไม่สุกดีใช่ไหมครูตองก็ผสมสีเขียวอ่อนๆนิดนึงให้มองว่า กล้วยใบนี้กำลังจะสุก หรือสุกแล้วแต่ยังไม่ทำไมคะ ยังไม่มากเท่าไหร่เพราะยังมีสีเขียวอ่อนๆอยู่หรือเด็กๆ อยากจะระบายสีเขียวเป็นกล้วยดิบเลยก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะระบายสีเหลืองเป็นกล้วยสุกเลยก็ได้นะคะเด็กๆค่ะ นี่ค่ะ ไม่ว่ากันนะคะนี่ อันนี้ก็ต้องจะเป็นสีเขียว นิดนึง เสร็จแล้วค่ะกล้วยครูตองเป็นอย่างไรบ้างคะของเด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ยเอาละค่ะเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะคะว่ากล้วยของเด็กๆจะเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ครูตองขออนุญาตไปทานกล้วยก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ